สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับหลวงเอ๋คนเดิม อีกแล้วนะครับหลวงเอ๋คนเดิมแล้วก็หลวงเอ๋ Channel นะครับที่เพจแล้วก็ YouTube ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับวันนี้จะพามาดู การออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ นะยืนดูมายืนดูนะ วันนี้ surf skate
The sun is setting.
สามคนพ่อแม่ลูกนะหลวงเอถ่ายวิดีโออย่างเดียว นะเล่นไม่ไหว นะ ขายังไม่ดียังเจ็บ เย็นๆนะครับในช่วงวันหยุด ถนนหน้าบ้าน เอามาแข่งกันแข่งกัน มา
The sun is setting in purple and blue.
เอามา
Closer to you.
โอ้โห700 700
Waking up strangers.
โอ้โหโอ้โห ลง YouTube นะวันนี้ลง YouTube เลย
Don't leave me loving you. If you tiptoe out in the morning, I need a warning. If you don't feel it too, whatever you do, don't leave me loving you. If you out of this when I'm all in, I need a warning. Don't leave me loving you.
อันนี้ถ้าคนไม่เคยเล่นก็จะเล่นยากหน่อยนะครับต้องหัดเล่น นะ จนเย็น
The sun is setting in purple
นี่อันนี้มืออาชีพหน่อยอันนี้มืออาชีพหน่อยนี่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 มีไฟด้วย เด็กอ้วนเร็ว อุ้ย
Waking up strangers. Leave me
เอามาเดี๋ยวพอผ่านกล้องชูงี้นะเจ๋ง นี่ชูงี้ นี่ ว่า นี่
Don't leave me loving you. If you out of this when I'm on, I need a warning. Don't leave me loving you. Whatever you do,
เร็วนี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้วชูเร็ว เร็ว
The sun is setting.
เล่นยากไหมเจ๋ง ไม่ยาก แต่ต้องฝึกใช่ไหม
Closer to you.
ถ้าขาไม่ดีนี่เล่นไม่ได้นะเนี่ย
Waking up strangers. Don't leave me loving you. Whatever you do, don't leave me
อ่ะ อุ้ย หลวงเอเล่นไม่เป็นนะครับ ก็นี่แหละต้องยืนดูเขาอย่างเดียวถ่ายอย่างเดียว ครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกันด้วย นะอันนี้เป็น surf skate นะครับ ก็
The sun is setting in purple and blue. It's still no getting
ครับก็วันนี้ก็อยู่กับ ผลิตภัณฑ์รีบอร์นครับกาแฟคาเฟ่เซเว่น แล้วก็ ผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับจากเลกาซี่ นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ ลากันไปก่อนนะครับไว้เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า นะครับ
In the moonlight, with a part in your hair, I could.
ก็ลากันไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับที่เพจหลวงเอ๋คนเดิมแล้วก็ ที่ YouTube นะหลวงเอ๋คนเดิมแล้วก็หลวงเอ๋ Channel ครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ